โครงการพัฒนาศักยภาพหมู่บ้านและชุมชนหรือ SML ซึ่งต่อยอดสู่โครงการสนับสนุนและเสริมสร้างศักยภาพกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองอย่างมั่นคงเพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งอย่างแท้จริงบ้านพันดอนตำบลพันดอนอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีถือเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่สามารถนำโครงการดังกล่าวไปปรับใช้ได้อย่างเห็นผลผ่านกระบวนการบริหารจัดการโดยประชาชนในพื้นที่เองในทุกขั้นตอน
อ๋อเคยได้จำนวน ห้าแสน บาทค่ะ ก็มาซื้อรถอีแตนแล้วก็ซื้อเครื่องเสียง สำหรับให้บริการในชุมชน แล้วก็ก่อนหลังจากหน้านี้เราก็มี พวกเต็นท์โต๊ะเก้าอี้ค่ะมาให้บริการในชุมชน ในส่วนนี้ก็ลดค่าใช้จ่ายไงคะในในครัวเรือนในชุมชนเราแทนที่เราจะไปรับจ้างนะคะรับเหมาเข้ามาเงี้ยแล้วก็สามารถที่จะใช้บริการในชุมชนของเราราคาถูกแล้วก็บางทีก็ถ้าครัวเรือนใดที่คลอนแคลนหน่อยแล้วก็ให้ เช่าหรือว่าให้ยืมมันไม่ไม่คิดมูลค่าค่ะยกตัวอย่างก็อย่างเป็นงานศพเนาะถ้าหลายวันอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมถ้าเราไปเช่าเขามามันต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะมากพอสมควรนะคะ ก็ในหมู่บ้านถ้ามีก็ ใน ในเรื่องของการนำ อุปกรณ์หรือว่าเครื่องใช้ในโครงการไปมันก็ได้ได้ช่วยในเรื่องของเอ่อความสามัคคีของคนในชุมชนด้วยก็จะได้มาช่วยกันนะคะดูแลรักษาในเรื่องนี้ด้วยในส่วนของหมู่บ้านก็จะซื้อพวกเป็นพวกเต็นท์นะคะหรือว่าโต๊ะเก้าอี้เหมือนเดิมค่ะเพราะว่า อุปกรณ์บางอย่างมันก็มีเสื่อมหลักเสื่อมเสื่อมไปเรื่อยนะคะแล้วก็มีเสื่อมสภาพแล้วก็เอามาชดเชยในส่วนที่มัน
ด้วยความต้องการในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการเกษตรและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนคณะกรรมการหมู่บ้านและชาวบ้านพันดอนได้ร่วมกันประชุมหารือและตัดสินใจใช้ประโยชน์จากงบประมาณโครงการ SML เพื่อนำไปจัดซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและกิจกรรมส่วนรวมของชุมชนได้แก่รถบรรทุกการเกษตรสำหรับใช้ในการขนส่งผลผลิตและช่วยเหลือเกษตรกรในฤดูเก็บเกี่ยวโต๊ะเต็นท์เก้าอี้และเครื่องเสียงเพื่อใช้ในกิจกรรมของชุมชนเช่นงานประเพณีการประชุมการอบรมอาชีพและกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆการบริหารจัดการงบประมาณทั้งหมดดำเนินการโดยชาวบ้านเองตั้งแต่การเสนอแผนงานคัดเลือกวัสดุอุปกรณ์จัดซื้อจัดจ้างไปจนถึงการดูแลรักษาทรัพย์สินที่ได้รับโดยมีเป้าหมายชัดเจนว่าของชุมชนได้ต้องเป็นประโยชน์กับชุมชน
รถอีแตนเนี่ยค่ะก็คือสามารถให้ คนในชุมชนที่เขาไม่มีรถเวลาเก็บเกี่ยวอะไรก็คือสามารถที่จะ ใช้บริการได้โดยการอาจจะมีค่าใช้จ่ายอาจจะเติมน้ำมันหรือว่าบริการครั้งละห้าร้อยดีกว่าที่จะจะไปจ้างเขาขนเวลาเก็บเกี่ยวพืชผลอะไรต่างๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าโครงการ SML ครั้งนี้นะคะบ้านพันดอนของเราได้รับการอนุมัติก็ต้องขอขอบคุณทางรัฐบาลที่มองเห็น มองเห็นความสำคัญของประชาชนและได้รับและได้ให้ช่วยเหลือประชาชนนะคะ
บ้านพันดอนอาจเป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆในแผนที่ประเทศไทยแต่ด้วยพลังของคนในชุมชนโครงการ SML และการสนับสนุนจากภาครัฐวันนี้บ้านพันดอนได้กลายเป็นตัวอย่างที่ยิ่งใหญ่ของคำว่าโดยชุมชนเพื่อชุมชนโครงการ SML คือเครื่องมือสำคัญในการผลักดันเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคงและยั่งยืน ณัฐพงษ์เรืองวิริยะนุกุล ทีมข่าว NBT ภาคอีสานจังหวัดขอนแก่นรายงาน